ตรงไหนเนี่ยลำแปดสิบคน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้ยจำปาดงนะคะ
แต่คิดกับข้าวยังไม่
ตอนนี้เราก็ อีกแล้วนะคะนำบายสี
มันนอนไปปลูกไปซะ ไปนอนเอะอะก็ไม่แต่อันนี้เนี่ยอัน กินคู่เดียวที่มันเป็นหยกบ่
พูดไปไหม
นะคะ เราก็อยู่ทำบายสีกันนะคะ วันนี้เช่นเดิมนะคะ
โอ้ยใส่นี่ต้อง
โอ้ยเดี๋ยวคือบิดคือเบี้ยวแถวบาท
กฎหมายก่อน อันนี้
พี่อันนี้แล้ว ย่านิงอัน
ทำบายสีกันเหมือนเดิมนะคะ
อ๋อแล้วถ่ายคลิป
ขาตั้งกล้องข่อย
อืม
อ่า
นี่บอก
เดี๋ยวให้มันแปดก่อน ไว้นั่นซะก่อน
ขาตั้งกล้อง ก่อยเล่าก็
นะคะ
อือ
สิเอา
ได้มากกับเจีย
<laughs> จะตี
ให้คนโน้นให้คนนี้มันเลยเราไม่ยอมให้เรา
แจกจังเลยใช่ไหม ได้มาค่อยไปแจกก็ไม่ค่อยเหลือแล้ว
เออ ก็ต้องแจกนั่นแหละแจกมันสิเต็มกระเป๋า
อุ้ยถ้ามันอยู่กับเราได้เราก็มหาเศรษฐีหมดแล้วดิ
บายสีนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้กำลังทำบายสีนะคะ
เออ
ดูได้เห็นทำบายสีไปนะคะเอฟซี
เออค่อยกินนะนะค่อยกินนะนะรสกดก็เศร้าละ
สวยสวยสวยนะคะ คนทำก็สวยนะคะ
ท้องค่อยเป็นกดคอรสอืมท้อง
แล้วก็บายสีก็สวยสวยนะคะ เอฟ ซี
เจ้ากำลัง
เราทำบายสีกันนะคะ
อืม
วันนี้ก็เช่นเดิมนะคะ
เจ้ากำลัง
อืม
อ่าวันนี้ก็คงจะหมดใบตองทำวันนี้ก็คงจะเสร็จนะคะ ก็คงจะเรียบร้อยนะคะทำเร่งให้เสร็จหมดนะคะ
ทำลูกแล้วก็จะ
อ่าคิดว่าจะหมดเหลือแค่นี้ตองเรา ก็คงจะหมด ก็เลยเร่งนะคะ เดี๋ยวค่ำๆก็จะได้ไป
แต่ไม่ต้องนอน
ถ่ายคลิปบ้างอืม ไปเร่งทำว่าเราจะได้กี่อันเนาะ
นอนอะไร ตกเย็นไปอ่ะ
นะคะ
จะลงคลิปยังลงไม่ตายังเลยลุก้ขึ้น
โอ
นั่นแหละเราก็ทำ
มันมันมัน
บายสีไปนะคะ นี่
ลง
นี่
แล้วนะคะ
ลงไม่ได้
กินน้ำอยากอยากกินน้ำยังขี้เกียจลุกขึ้นมากินเลย
หนูนานะคะหนูนาแล้วก็ย่าเนงนะคะย่าเนงคนสวยก็ทำสวยนะคะ เอฟซี
เมื่อเช้านี้ตื่นมาสายถึงเวลา
นี่
ทำสวยตามลำดับความ
ตื่นละ มันไม่
ทำ
สวยบ่
ได้ตื่น
สวย เพราะว่า
มันไอทีนี้
อืม นี่นะคะ
ไอเลิฟอยู่
ย่าหนิงนำทีม
จะประกอบตัวนี้ให้เสร็จแล้วก็จะ
ประกอบประกอบ
น้ำเหมือนน้ำเหมือนอะไรน้ำเหมือน
ไปเข้าแล้วก็คือเสร็จ
น้ำเปล่าน้ำเลย
ช่วยกันช่วยกันนะคะ
เข้าแม่
เรียบร้อย
เอฟ ซี
เข้าพามนะคะ หลังจากที่ทำลูกแล้ว ย่าหนิงเข้าแม่ให้นะคะ
ที่ไหนแบบนี้
นี่ค่ะสวยก็ทำให้แล้ว
มาถวยคนสวยไป
เก่งมากเลย
คนสวยบ่เห็นหยังคนสวยกวน
คนสวยเก่งมากเลย
นี่นะคะ ป้าท้ายบ้านมาทำกับข้าววันนี้ไม่มีเมนูบ่ถึงได้มาอยู่กับ
อืม
สาวสาวสว
ล้างกวาดเก็บไปแล้วมีคนสั่งอยู่แต่คอยทำหลายๆจ้า
โอ้เขาก็หิวแย่แล้้ว
หืม โอ ยคนที่เขาสั่งก่อนเขาก็หิวสิรอคน
ไม่เขาเอาสี่โมงเย็น
อืม
ไม่มาสั่ง
โอ้อันนี้
เขาเอาสี่
โอ
นะคะ
โมงเย็น
้สบายจังเลย
นี่นะคะป้าท้ายบ้านสบายไม่
วันนี้เอาผ้ามาให้คนนะคะจะตั้งผ้ามาให้
ขายกับข้าวแล้วไม่อยากจะขายถ้าเราเป็นแม่ค้านะเนาะ
ขาบอกเออตั้งผ้าตั้ง
ไม่เดือดร้อนเลยเจ้
อื
เออโอ้ยข่อยวาอยู่มันฮ้อนมันฮ้อน
มไม่ได้เดือดร้อนเลยนะคะ
มาอีกทีนึง
ท้องอะไรดูนะ
นี่อ้าวอ้าวฝั่งนี้ก็จะทำ
ประมาณประมาณ
ทำผ้าม่านบังบังแดดแล้วนะคะ
จ้ะ
เอฟ ซี
ประมาณตองจะเหี่ยว
ศาลาคุณยูโร ศาลาคุณยูโรก็จะสวยอีกแล้ว
คนนี่แหล้วมันฮ้อน
ตองก็จะเหี่ยวคนก็ร้อน
นะคะเพราะว่า หนูนาก็เป็นคนทำ
จิน เคลียร์มันหน่อย
ทำประจำเคลียร์แล้ว
เออไม่ต้องพูดเคลียร์มา
ไม่ต้องบอก
อืมพูดทำไมเนี่ย
เออ ตัวนู่นแหละไปซะ
อืมนั่นแหละ
กล้วยเขายังไม่ได้ไปไอ้ไม่โอ้
โอ้ยเราคิดว่าเยอะ
อืมนะคะ น้อยน้อยนี่นะคะหนูนา เอายายหนิงพูดไป
จ้ะ นี่ค่ะ เราทำลูกเสร็จแล้วก็ประกอบ
เอ้า
ประกอบใส
วันนี้บอกว่าจะมากิ่นต้มฟักได้ต้มหรือเปล่า
นี่นะคะ ประกอบใส่
เรียบร้อยแล้ว แกงไม่ใช่ต้ม
ห้าลูกแล้วก็ไปเข้า
หมดยัง
ยัง
แม่นะคะ
ไปกินก่อนเด้อ
ทำบายสีของเราไปเหมือนเดิม เช่นเดิม คือเก่าคือเก่า
นี่นะคะ
แต่ละวันแต่ละมื้อ
แล้วหรือบ่เดี๋ยวนี้
เนาะ
ยังยังยัง
ยังไม่แล้วแล้ว
บ่แล้วบ่อันนะ
โอ้
กล้องได้จากนาทีอะ
ไปสามสาม
สามสามสาม
โอ้ยยาวสามมาซั่น
สองอีกสอง
โอ้
โอ้ยยาวสามนาที
เออ
เพื่อฮอดห้านาที สาม
<laughs> ดูย่าหนิงคนสวยก่อนเนี่ยประกอบไปเรื่อยๆนะคะหนูนาก็
ไปไปก่อนนะ
แต่งให้แล้ว
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงค่อยไม่เอาเกินหรอกห้านาทีก็พอ
อืม อืมอืม
ค่อยก็เอาแค่นี้แหละ เกือบแล้วเกือบแล้ว
ห้านาทีก็พอ
มานี่มันใส่เนี่ย
เดี๋ยวเราทำเสร็จเราก็จะประกอบนะคะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
มา
ประกอบกันนะคะ นี่
อ้าว สวยแล้ว เสื้อก็สีเหลือง ผ้าม่านก็สีเหลือง
อืม ใบสีก็สวย
นะคะ เอฟ ซี
นี่นะคะทำเล็กๆก่อน
อืม เอาคือที่ก็
ใบตองเล็กก็ทำเล็ก ใบตองใหญ่ก็ทำใหญ่
ไปแล้ว
อืม ค่ะ
อ่า โอเคเลย
อ้าวป้าที่บ้านไปแล้วเหรอ โอ้ลืมหันกล้องมาทางนี้
เมื่อวานนี้กลับไปก็ไปซ่อมรถเลย
ทำใส่ป้าที่บ้านนะคะทำผ้าม่านให้ย่าหนิงนะคะ อืมจะได้เย็น
ใช่
ได้ห้าลูกแล้วก็คือโอเคนะคะ
ผ้าม่านบานเด็ก
เดี๋ยว เข้าไปเลย
สองคน ถ้า ถ้ายาหนิงจะได้ห้าก็ถึงแล้ว
อ่า เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเดี๋ยว อีกแป๊บหนึ่ง ใส่ตัวนี้สุดท้าย
นี่นะคะ สองสาวนะคะ แม่เจ้ยก็เป็นแม่ครัวก็ ทำลูกก็เป็นอยู่แต่เข้านี่ยังไม่ได้เข้า
ฉีกตองแม่เจ้ยเนี่ยเป็นคนฉีกตอง
ใช่แล้วก็จะประกอบดอกไม้เนาะ
ใส่ลูกสเตปเปิล
ประดับดอกไม้
แล้วก็ประดับดอกไม้ช่วยกัน อ่า จะต้องช่วยกันทำคนเดียวมันไม่สำเร็จหรอกมันช้ามากเหนื่อยมันต้องมีเพื่อนช่วย ช่วยฉีกใบตองช่วยประกอบ ช่วยกันหลายๆคน คนนั้นทำลูกคนนี้ฉีกตองให้ก็ยังโอเคอยู่นะ
จ้า
หมดหรือยังเนาะ
ช่วยใส่สเต็ปเปิลให้เลย
โอ้ช่วยใส่สเตปเปิลให้
ช่วยใส่ดอกไม้ให้
หมดพอดีโอเคเรียบร้อย
นี่นะคะเอฟซี
เดี๋ยวเราก็จะไปประกอบนะคะนี่นะคะ
อ
อืมื
ม
เสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปประกอบแบบนี้นะคะหนูนาเป็นคนประกอบนะคะนี่
จ้า
ประกอบแล้วก็ประดับดอกไม้นะคะ
ค่ะ
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ